สวัสดีค่ะ ตอนนี้แท่นเครื่องของทางร้านนะคะ รุ่นที่สามารถวางปั๊มและก็วางเครื่องยนต์ได้ ตอนนี้จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ มีตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแท่นเครื่องรุ่นลากจูงบวกวางปั๊มนะคะ จะสามารถวางทั้งเครื่องยนต์และวางปั๊มได้ด้วยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้จะใช้สำหรับวางปั๊ม และด้านหลังนะคะ จะใช้สำหรับวางเครื่องยนต์ค่ะ ขาค้ำด้านหน้ารุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นสปริง สามารถพับเก็บได้เลย แล้วในส่วนของที่ลากจูงก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเป็นแท่นเครื่องลากจูงบวกวางปั๊มเช่นกันสามารถวางเครื่องยนต์แล้วก็วางปั๊มได้ ตรงด้านหน้าแท่นเครื่องตรงนี้นะคะ จะใช้สำหรับการวางปั๊ม และด้านหลังก็ใช้สำหรับการวางเครื่องยนต์นะคะ ตรงด้านหน้าขาค้ำตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับใส่สลักนะคะ ปรับโดยใส่สลักและด้านหลังนะคะ ตรงที่ลากจูงก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ด้วยค่ะ ส่วนแท่นเครื่องรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่นคอลากบวกวางปั๊มแล้วก็บวกเครื่องยนต์นะคะ คอลากด้านหน้าตามในภาพนี้นะคะ เราจะทำคอลากไว้สำหรับการลากจูงไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ ส่วนขาค้ำของแท่นเครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตามนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็ใช้สำหรับการวางปั๊ม และด้านหลังใช้สำหรับการวางเครื่องยนต์นะคะ แท่นเครื่องของทางร้านเรานะคะ รุ่นที่เราทำแบบสามารถวางได้ทั้งปั๊ม วางได้ทั้งเครื่องยนต์นะคะ เป็นรุ่นพับนะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ ตรงล้อด้านล่างนะคะ ถ้าเราปรับล้อไปด้านหน้าจะใช้สำหรับการลากจูงนะคะ แต่ถ้าปรับล้อไปด้านหลังสำหรับการใช้งานตั้งอยู่กับที่ค่ะ จะทำให้การใช้งานนั้นสะดวกสบายแล้วก็เบามากยิ่งขึ้นนะคะ